สวัสดีค่ะ กลับมาเจอทรายอยากเล่าอีกครั้ง เนื่องจากว่าทรายนะหายตัวไปนานมากเลย ก็เนื่องจากว่าทรายเองนั่นแหละ ที่อาจจะยังไม่พร้อมนะคะ ไม่พร้อมทั้งร่างกายแล้วก็detail ทั้งหมดเลยแหละ แต่วันนี้ค่ะอยากจะมาแชร์เพื่อนๆเนื่องจากว่าเพื่อนถามว่าใน Galaxy Tab S7 นะคะ เวลาเราเปลี่ยน Visual Background นะคะ หรือว่าพื้นหลังอะค่ะของหน้าจอของพวกเราเนี่ยทำยังไงได้บ้างทำได้แบบไหนบ้างนะคะ งั้นทรายจะมาขอแชร์ในส่วนที่ทรายชอบใช้แล้วก็ชอบทำนะในการเปลี่ยนพื้นหลังนะคะ ว่าทำไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนตัวของ background ตรงนี้ทำยังไงได้บ้างนะคะ คือโดยปกติแล้วทรายจะมีหลายวิธีที่ทรายทำแต่นิยมหลักๆคือ 2 ส่วนนะคะ กดแช่ค่ะ แล้วก็มาที่ wallpaper ตรงนี้ นะคะ wallpaper ตรงนี้เราก็เลือก wallpaper ส่วนตัวหรือว่า gallery นะคะ ถ้า wallpaper ส่วนตัวก็คือจะเป็น default ของหน้าจอของเรานี่เองนะคะ ที่เป็นของ Samsung Galaxy นะคะ ส่วนถัดมาค่ะก็คือ Gallery ก็คือจะเป็นภาพถ่ายของพวกเรานะคะ ก็ลองเลือกกันค่ะว่าเราชอบแบบไหนนะคะ สมมติทรายเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ก็เรียบร้อย นะคะ พอเรียบร้อยแล้วเราจะตั้งหน้าจอแบบไหน เป็นแบบหน้าจอหลักล็อกหน้าจอหรือทั้งสองนะคะ สมมุติในกรณีนี้ทรายขอเป็นล็อกทั้งหมดเลยนะคะ รอสักครู่ก็จะขึ้นภาพซึ่งเราสามารถปรับตำแหน่งตรงนี้ได้นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กดตั้งค่า นะคะทรายขอปิดการซิงค์นะคะ แล้วก็เป็นตั้งค่าหน้าจอ เรียบร้อยนะคะ มาเปิดดูกัน ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ คราวนี้วิธีที่ 2 ค่ะ ที่ทรายนิยมใช้เองก็คือไปที่แกลเลอรี่เลย ปุ๊บอันนี้เป็นภาพที่ทราย select ไว้จาก Pinterest นะคะ เราก็กดตรงนี้ค่ะ มากดที่ 3 จุดตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่าตั้งค่า wallpaper นะคะ แล้วก็เป็น 2 ส่วนเลย นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ select เลยว่าเราชอบโหมดแสงตรงไหนยังไง ก็เลือกเลย ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วขอปิดการซิงค์นะคะ เป็นตั้งค่าหน้าจอหลัก ไปดูกัน ก็เรียบร้อย แต่คราวนี้ค่ะ มันมีบางท่านก็ถามว่าถ้าตั้งเป็นตัว Pinterest นะคะ เราเอาภาพมายังไง สมมุติเลยนะคะว่าเราไปที่ Pinterest นะคะ เราก็ไปที่ Home ค่ะ เลือกภาพที่เราชอบโมไซค์เอาเป็นภาพนี้ค่ะ ให้เรากดตรงนี้ค่ะ กดพินนะคะ แล้วเราก็ไปที่หน้าจอของเรา เราก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดภาพ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เราไปที่แกลเลอรี่ของเรา
เราก็เลือกภาพที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมานะคะ แล้วก็กดที่ 3 จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่การตั้งค่า wallpaper เราก็เลือกเลยค่ะว่าเราชอบในส่วนที่อยากจะตั้งค่าหน้าจอแบบไหนนะคะ สมมติว่าเป็นตั้งค่าหน้าจอแบบทั้ง2หน้าจอเลยนะคะ เราได้ตำแหน่งภาพที่เราต้องการปรับตามที่เราชอบนะคะ ขอปิดการซิงค์แล้วก็ตั้งค่าหน้าจอ
นะคะ ไปดูกัน นี่ไงคะ ก็กลับมาได้หน้าจอตัวนี้แล้ว นี่ค่ะ ก็เป็นวิธีที่ทรายใช้ประจำในเรื่องของการปรับเปลี่ยน ภาพหลังของหน้าจอเรานะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ เทคนิคนี้ง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้ วันนี้ทรายขอจบการแชร์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ